เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ห้าสอง ที่ผ่านมา รายการได้ออกอากาศเรื่องถนนที่ถูกน้ำท่วมขังมากว่า เจ็ด ปีที่อุดรธานี ไร้หน่วยงานเหลียวแล จนล่าสุดที่ประชุมจังหวัดได้มีการนำเรื่องนี้มาหาทางช่วยเหลือ โดยอบจ.อุดรธานีรับเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการ ชาวบ้านขอบคุณทุกหน่วยงานด้วยครับข่าวนี้เด็กนักเรียนโรงเรียนสิริวัณวลีสามจังหวัดฉะเชิงเทราถ่ายมาเองฝากบอกผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องว่าทุกวันนี้ถนนทางเข้าโรงเรียนอันตรายมากโดยเฉพาะช่วงเช้าและเย็นเกิดอุบัติเหตุรถชนนักเรียนบ่อยครั้งอยากให้มีเจ้าหน้าที่จราจรช่วยอำนวยความสะดวกวอนขอผู้ใหญ่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโปรดเห็นใจด้วยมูลนิธิเมาไม่ขับวอนคนไทยงดให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงปีใหม่เพื่อลดอุบัติเหตุโดยจัดทำพัดที่มีข้อความขอโทษและขอบคุณเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไป
ถ้าเรามีน้ำใจให้กันดีๆ แล้วลดน้ำเมา นะลงมาจากท้องถนน น้ำเมาเนี่ยหรือจะสู้น้ำใจครับ เราจะแจกพัดอย่างเงี้ยให้ท่านพกติดไว้อยากจะขอบคุณคนก็แหมขอบคุณครับ อยากจะขอโทษก็ขอโทษ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับว่าพวกผมเข้าใจสังคมไทยว่าเป็นสังคมที่ว่าชอบการสนเสฮานั่งรถแท็กซี่กลับบ้านก็เป็นทางออกทางหนึ่งที่ดี แต่ไม่คุณขับรถกลับบ้านโดยที่มีคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้กินเหล้าแต่เขามีสติในการขับรถกลับ
ทุกเรื่องทั่วไทยเครือข่ายข่าวสารประชาชนทีนิวส์ยินดีเป็นสื่อกลางให้ชาวบ้านสามารถส่งคลิปวิดีโอมาได้ที่อีเมล tnewsnetwork at tnews dot co dot th หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ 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 ห้า ถึง หก